นั่นพี่ฝนปะทะ
นั่นพี่เอง
นั่นพี่ฝน เวลาไม่อยากไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไปโรงเรียนอ่ะ ไปแป๊บเดียวลูกแม่ทำงานตั้งนาน ไปไปเร็วไปเร็ว ขึ้นรถเลยนะจ๊ะ หนูไม่อยากไปโรงเรียนน่ะหนูจะไปกับแม่อะ
นั่นพี่เอง เวลาไม่อยากไปโรงเรียน
8:01แล้วทำไมมันไวขนาดนี้เนี่ย ข้าวหนูก็ยังไม่ได้กินเลย เออ จอดรถตรงนี้กันแล้วกันนะ ไปกินข้าวก่อนเร็วๆแม่ก็จะได้กินด้วยเนี่ย อุ้ยมันจะนานไหมผมไม่กินก็ได้ ไม่เอาเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ อุ้ยแค่วันเดียวไม่เป็นไรหรอก อ้าวทำไมมาสายจังละวันนี้นี่เพิ่งเคารพธงชาติเสร็จไปเมื่อกี้เลยนะ คือว่าฉันตื่นสายนะคะเลยปลุกลูกสายไปด้วยอะ่ะ เอาง่ายๆเลยเมนูง่ายๆ ฉันเอาข้าวไข่เจียวลูกจะเอาอะไร ผมเอาไข่ดาวแล้วกัน สักครู่นะเดี๋ยวลุงทำให้รอก่อนรอก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานเร็วๆนะครับลุงผมจะได้เข้าไปเรียนสักที ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่นานไม่นานไม่นาน5 นาทีก็เสร็จแล้ว2อย่างเนี่ยอย่าลืมสิลุงนี่เป็นเชฟมืออาชีพเลยนะ เฮ้ยเลิกโม้ครับรีบๆทำเหอะอ่ะโดนว่าอีก <laughs> อ่ะไม่เป็นไร